อ่าวันนี้นะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่เกม Roblox Driving Empire World นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมเราก็อะไรวะเอาใหม่เอาใหม่โคตรมั่วเลยอยู่ดีก็แบบอัดอะ นะ <laughs> ครับผมโอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Drive World กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เป็นวันเสาร์เลยนะครับ <laughs> ก็ผมได้ทำการเคลียร์ภารกิจทั้งหมดนะครับผมในสัปดาห์นี้นะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่หมดแล้วนะครับเราก็เหลือกดเคลมนะครับผมรถคันนี้นะครับผม Porsche นะครับผม เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม นะครับผมนี่เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันชื่ออะไร เอ แอล ใช่ไหม เอ แอล ที ยู เอส อ่านี่มันชื่ออะไร Altus เหรอเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวหูทุกคนรูปรูปร่างคือเฟี้ยวเลยนะครับผมเออเป็นรถแข่งแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผมรถแข่ง จี ที สาม นะครับผมนี่เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับโอ้สีเนี่ยเป็นสีแดงที่แบบที่เราชอบอยู่แล้วนะเออเราอาจจะมาเปลี่ยนเฉดนิดเดียวก็พอนะครับผมเออคันนี้ก็น่าจะเป็นรถที่ดีนะเดี๋ยวเราลองมารีวิวดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ฟังจากเสียงเนี่ยโคตรเพราะเลยนะเสียงเนี่ยโอ้โหเสียงเหมือนเหมือนเสียง วี สิบ อะแต่ว่า ไม่ใช่นะเออนะครับผมไม่น่าจะใช่ วี สิบ หรือเปล่านะครับผมแต่ว่า อ่ะลองลองดูกันแล้วกันนะครับผมเออโอ้โห speed เนี่ยไม่ถึงสามร้อยนะเดิมๆนะครับผมโอเคมาเรามาแต่งกันเลยดีกว่าผม <laughs> โอเคโอ้โหเครื่องสามล้านอีกแล้วคนบอกว่าผมมันไม่ได้เสียตังค์กับรถนะครับผมเออผมมันเสียตังค์กับการแต่งนะครับโอเคอันนี้เราก็จะยัดเป็น วี สิบสอง จริงเหรอวะเดี๋ยวขอขอทำใจก่อนเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม <laughs> ทำใจก่อนโอเคอันนี้เราก็แต่งไปเลยนะผมค่าแต่งถูกๆนะครับผมถ้าไม่นับเครื่องนะฮะโอเคถ้าเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งก็ต้องเป็น twin turbo ดีครับเออหวาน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 โอเคสี่ร้อยสี่สิบห้าครับถ้าสมมุติผมใส่ วี สิบสอง ไปอะลบสามนะครับผม top speed เนี่ยลบสามนะครับอ๋อ อย่างนี้ก็อาจจะไม่ต้องแต่งก็ได้นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำให้ top speed เนี่ยดีขึ้นเลยนะครับผม <laughs> โอเคเบรกเนี่ยใส่ไปนะครับแล้วก็อันนี้ใส่ไปจริงๆหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้แต่ง suspension เลยนะซึ่งก็ใส่ไปเพื่ออะไรไม่รู้นะครับผม <laughs> ใส่ไปก็แบบไม่ได้แต่งอะไรอย่างนี้โอเค nitro เลส nitro แล้วก็เกียร์ครับมาดูเกียร์ก่อนนะครับผมนี่อ่าภารกิจนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่มันมันง่ายนะครับผม <laughs> เออคือทำวันเดียวก็สามารถเสร็จได้เลยนะครับผมแต่เนี่ยผมก็ไม่แต่งนะครับผมเปลืองนะโอเค visual สิแล้วก็ยางถ้าเราใส่เป็น flaming อ่ะโอ้โห โคตรโหดกันเลยทีเดียวอ่ะใส่ไปเลยไหมล่ะเออผมว่าใส่ flaming ไปเลยดีกว่า <laughs> ผมไม่ค่อยได้ใส่อะไรอย่างงี้นะเออทุกคนนะผมอ่าเรามาดูกันเออมีลายด้วยอ๋อลายถ้าอันนี้เนี่ยก็จะมีลายแบบเรียกได้ว่าเป็น รถแข่งที่มันมากขึ้นนะผมเออมีลายตรงสปอยเลอร์นะครับอ่าแล้วก็มีอะไรอีกไหมสปอยเลอร์อ๋อสปอยเลอร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่เข้ากับรถนะครับแล้วก็ roll cage โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ light นะครับถ้ารถแข่งเนี่ยต้องไฟสีแล้วไฟสีเหลืองเหรอลองไหมลองไหมนะครับผมเออนี่นะผมประมาณนี้เออสิบทองเลยเดี๋ยวลืมดูนี่ก็จะกดซื้ออย่างเดียวเลยนะครับโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมชิวๆอยู่แล้วเออหาใหม่ได้นะครับโอเคไปทะเบียนครับผม NeFlipz ไปก่อนแล้วกันนะปึ๊บนี่ให้รู้ว่าเจ้าของมันคือใครอ่านะครับผมโอเคแล้วก็ล้อนะครับผมล้อเนี่ยเอาเป็นอะไรดีนะครับโหอันนี้เนี่ยเป็นล้อของปีที่แล้วเลยนะฮาโลวีนปีที่แล้วนะครับเอออันเนี้ยแต่ว่าเราจะไม่เอาเวอร์ขนาดนั้นหรอกทุกคนดูล้อของ สี่สี่หนึ่ง ก่อนสิอ๋อ สี่สี่หนึ่ง ก็เป็นล้อสต็อกนะเหมือนเดิมเลยอะผมว่าจะไปใส่ล้อ จี ที สาม นะเพราะว่าผมชอบมากล้อ จี ที สาม มันก็จะเป็นอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับอ่ะโอเคเจอแล้วผม เอส ที สาม นะครับผมชื่อลายนี้เลยนะครับเออเราจะใส่เป็นอันนี้เลยครับผมนี่เรียบร้อยครับผมอ่ะแล้วต่อมาก็เป็น exhaust เออเกือบลืมเกือบลืม exhaust เนี่ยเราเป็นขอดูเป็นแบบอันนี้แล้วกันเนาะเออเฟี้ยวๆงามๆแล้วก็สีเขียวเอ้ยไม่ใช่สีส้ม แล้วก็ Stardust ไปเลยนะครับผมแล้วก็มาแต่งสีกันนะผมโอ้สีเนี่ยอ่ะผมขอ speed แต่งแล้วกันนะผมเออผมว่าผมอาจจะแต่งเยอะอยู่นะนิดนึงนิดนึงโอเคเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> นี่ที่แบบได้แรงบันดาลใจมาเลยก็คือชุดแต่งของบาบัสทั้งหลายนะครับผมเออคือของเขาจะเป็นแบบเช่นสีแดงใช่ไหมรถสีแดงอ่ะแล้วก็มันจะเป็นคาร์บอนแดงอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันมันก็เป็นอะไรที่สวยดีนะแบบกล้าแต่งอ่ะ <laughs> แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นสีแบบฉูดฉาดเลยนะทั้งทั้งอันเลยนะผมนี่ก็เฟี้ยวเลยนะเออสำหรับผมตอนแรกผมก็ไม่คิดจะแต่งแบบนี้นะแต่พอไปเห็นแบบบาบัสเลยก็คือแบบเฮ้ยแรงบันดาลใจอะไรอย่างงี้ <laughs> นะครับผมคือเฟี้ยวอ่ะเพิ่งดูคลิปของพี่เบียร์ใบหยกจบไปไงทุกคนแล้วก็แบบเออชอบเลยบาบัสคือที่สุดเลยนะครับผมของชุดแต่งนะ <laughs> โอเคเราก็เอามาเป็นเล็บนะครับผมในการแต่งนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ไม่เอาแบบให้มันเกินไปก็คือมีตัดดำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยทั้งหมดอะมันจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมหมายถึงในเกมนะแต่ในชีวิตจริงอะสวยมากนะโอเคจากที่ดูอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะอืดนะครับผมอืดมากๆเลยก็คือสี่ร้อยกว่าๆนะครับผมถ้าเราเดเวอร์เนี่ยก็น่าจะขึ้นหลักสองนาทีเลยนะถ้าความเร็วประมาณนี้อันนี้คือกดสุดแล้วนะกดสุดแล้วความเร็วก็ได้ประมาณนี้นะผมเออถ้าใส่ วี สิบสอง เนี่ย มันมันลดด้วยนะ ความเร็วมันลดด้วยนะทุกคนเออมันมันน่าจะได้แค่อัตราเร่งที่เพิ่มมาตอนแรกนะครับผมเออก็ขอไม่ใส่ วี สิบสอง ดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการประหยัดตังค์ดีกว่านะแน่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกดข้าม เพราะว่าผมมีโค้ดลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ทุกสินค้าสำหรับปลายปีนี้ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เพียงกรอกโค้ด NeFlipz สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ก็รับไปเลยโค้ดลดราคาสุด limited สิบเปอร์เซ็นต์มีจำกัดเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับ รีบเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี Roblox เจ๋งๆ Minditems Store เว็บดีเว็บเดิมของเรานั่นเอง หน้าเว็บจะมีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Driving Empire Driveworld Toilet Tower Defense Blox Fruits หรือ Anime Vanguard ใน Driveworld จะมีไก่เงินให้คุณเลือกซื้อมากมาย ตั้งแต่ ห้าสิบ ล้าน หนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อย ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้าน ไปจนถึง สามร้อย ล้านครับ และใน map ยอดฮิตอย่าง Anime Vanguard ก็มีไก่เพชรให้คุณเลือกซื้อตั้งแต่ ห้าหมื่น เพชรไปจนถึง สามแสน เพชรเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราลองด่าน drag ให้ดูกันนะครับผมมา โอเคมาครับผม let's go ศูนย์ไปดีครับ ไปดีครับ น้องๆน้องๆ เฮ้ยถูโดนแซงเนี่ยครับผม อัตราเร่งมันมันต่ำมากเลยนะครับผมทุกคน เออ ถ้าดูจากสีหน้าท่าทางนะครับผมก็น่าจะรู้แล้วว่ามันต่ำขนาดไหนนะครับ อัตราเร่งเนี่ยเออ ก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอเคปึ๊บ อ่า มีด่านไหนต่อไหม เราจะลองไปแข่งดูดีกว่าว่าด่านไหนมันจะใช้ได้บ้างนะครับผมคันนี้นะ อัตราเร่งช้าแต่ว่าความเฟี้ยวเนี่ยได้นะ ได้อยู่เลยนะครับ โอเคมาแล้วครับผมนี่ let's go up เออ เออ คันหลังๆผมอาจจะแต่งสีภายในเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ เออ เริ่มชอบแล้วแบบเอามาตัดกับสีข้างนอกอะนะครับผม เออ ก็ ก็สวยนะ สีแบบบาบัสอะนะครับผม เออ มาลองด่านนี้ดูด่านนี้มันเป็นด่านทางตรงอะผมว่าเราสู้ไม่ค่อยได้หรอกผม โอ้โห โควิด โควิด ซี แปด เอ้ย ก็เอาชนะ ซี แปด ได้อยู่ <laughs> เฮ้ย หรือเขาพลาดวะทำไมเขาหยุดนิ่งวะทุกคน เออ แสดงว่าเราชนะแบบปลอมๆนะครับผม <laughs> โอเค ไปต่อเรื่อยๆครับผม ตอนนี้นะผมยังพุ่งตรงยาวไปอยู่ตรงนี้นะ ไอ้ด่านนี้น่าจะสุดกันที่ตรงที่เหินนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเค ใช่ป่าวะอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคน มันจะไปสุดแบบตรงเลี้ยวเลี้ยวขวาใช่ไหม มันจะน่ะมันจะมีทางที่มันสร้างเสริมขึ้นไปนะครับผม เออ แล้วก็ไปสุดแถวๆน้ำตกอะไรอย่างนี้นะครับผม น้ำตรงน้ำตกอะไรต่างๆนานานะครับผม <laughs> โอเค โอ้โห โคตรช้าครับ โคตรช้าทุกคนนะ แต่ผมว่าอย่าไปใส่ วี สิบสอง เลยครับผม อาจจะไม่คุ้มนะ อันนี้เตือนแล้วนะครับผม <laughs> เพราะถ้าใส่ วี สิบสอง มันเพิ่มแค่อัตราเร่งอะ ส่วน top speed เนี่ยก็ลดลงด้วยซ้ำอะ เออ มันลดลงด้วยซ้ำทุกคนนะ อันนี้ก็อย่าไปใส่นะครับผม อันนี้ออกมาเตือนทุกคนนะครับผม <laughs> โอเค โอ้โห ยังไม่จบ ยังไม่จบเลยอะหนึ่งนาทีกว่าแล้วก็ช้า โอ้โห โอเคผมพุ่งไป พุ่งไป ใกล้ ใกล้จบแล้วนะผม จะถึงน้ำตกแล้ว นี่ นี่ น้ำตก ปึ๊บ เข้าไป เข้าไป ลูกพ่อ ปึ้ง หนึ่งนาทียี่สิบหกวินาทีครับผม โอ้โห เป็นเวลาที่ช้ามากๆเลยนะครับผม โอเค สองด่านน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม <laughs> น่าจะพอเห็นภาพกันแล้ว แต่ว่าความสวยงามเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็การเลี้ยวเนี่ยไม่ได้ดีแล้วเลี้ยวนิดเดียวก็ปัดแล้วนะครับผม การเลี้ยวไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม นี่ โอ้ เออดูดิ นี่คือ handling ของเขานะครับผมเนี่ยปึ๊บอ่ะถ้าสมมุติมาแรงๆใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวหักเลี้ยวปุ๊บอ่ะก็เนี่ยมันจะปัดนะครับผมแล้วก็เราก็จะเสียการควบคุมไปนะครับผม <laughs> โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a